สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ โอกอตนะฮะ วันนี้จะมารีวิวการบุกของทีม A นะครับ การบุกที่ถูกต้องเลยนะฮะ เกิดมาปุ๊บจะเกิดอยู่บริเวณนี้นะฮะ เกิดมาปุ๊บเราก็วิ่งไปเลยนะฮะ วิ่งไปต้นไม้ล้มข้างหน้าเพื่อที่จะไปเคลียร์นะฮะ พกโล่มาด้วยนะฮะ ตามจริงต้องพกโล่มาด้วยนะทีม A เพราะทีมบุกนี่ต้องใช้โล่นะฮะ ต้องมือไวนิดนึง มาเคลียร์ต้นไม้ล้มก่อนนะฮะ เพราะว่าทีมสไนกับทีม C นะฮะ จะต้องวิ่งไปหินนู่นนะฮะ ถ้าเกิดไม่เคลียร์นี่จะวิ่งลำบากโดนยิงง่ายๆฮะ ต้นไม้นี่เลยฮะ ดักกันบ่อยเหลือเกิน ระวังด้วย พอเคลียร์หมดแล้วก็ไปต่อนะฮะ ไปต่อเรื่อยๆ ไปต่อเรื่อยๆ คนที่วิ่งข้างหน้าก็วิ่งไปนะฮะ คนที่อยู่ข้างหลังก็คอยเล็งๆให้เพื่อนนะฮะ เรียกว่าโคบให้เพื่อนนั่นเอง วิ่งมาเรื่อยๆนะฮะ เคลียร์ผีไปด้วย รำคาญเหลือเกิน พอมาถึงตรงนี้นะฮะ จุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งเลย มันจะชอบดักอยู่ตรงนี้นะฮะ กับตรงนี้ข้างๆ market นะฮะ อยู่กันตรงนี้ด้วยนะฮะ เวลาเราวิ่งไปนี่อาจจะโดนยิงได้ ให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าถือโล่ไปก่อนนะฮะ ส่วนคนที่อยู่ด้านหลังเพื่อนให้ยิงโคบเพื่อนที่วิ่งไปนะฮะ คนหนึ่งโคบคนหนึ่งวิ่งนะฮะ จนมาถึงตรงนี้นะฮะ มาถึงตรงนี้ก็เล็งก่อนแล้วฮะแถวนี้นะฮะ เผื่อมีคนข้าง market นะฮะ พอเคลียร์เสร็จแล้วฮะ เราเราก็จะอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้รอนะฮะ คนทีม A ก็ไปต่อนะฮะ ทีม B ก็อยู่ข้างหน้านู้น ดันมาเรื่อยๆนะฮะ สไนก็จะยิงให้เราเรื่อยๆนะฮะ จนมาถึงตรงนี้นะฮะ เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ฮะ ถ้าเราเดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้นี่อันตรายนะฮะ บอกเลย ให้รีบวิ่งไปที่ปลอดภัยทันทีนะฮะ มาตรงกล่องนี้ก็ได้ เพราะว่าฝั่งกำแพงทางนู้นมันจะขึ้นถังขยะมายิงเราได้ โดดตรงนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ ถ้าจะมาอยู่ตรงนี้ให้ชิดกำแพงไว้เลย กลับมาตรงนี้ใหม่นะฮะ ไม่ใช่อะไรครับ ตายฮะ โดนผีตบตาย พอเราดันมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ทีม A นะฮะ จะอยู่ข้างในและข้างนอกรั้วนะฮะ เราก็อย่าเพิ่งไปนะครับ รอสไนเปิดฉากยิงปุ๊บ ถือปืนเลยฮะ ข้ามกำแพงให้ได้นะฮะ อันนี้เฟลนะฮะ อย่าทำตามนะ ออกไปข้างนอกดีกว่า เราก็จะมาออกกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ก่อนจะวิ่งไปแน่นอนฮะ ตรงนี้ดักเราได้นะฮะ ถ้าสไนถึงจุดแล้ว ถ้าเกิดคนที่ดักเราอยู่ตรงนี้จะอยู่ไม่ได้แน่นอนนะ โดนสไนยิงสอยล่วงตายตามๆกัน ดังนั้นถ้าเกิดสไนถึงที่แล้วเราก็วิ่งไปได้เลย เราแค่ระวังตรงนี้นะฮะ ระวังไว้ คนที่อยู่ข้างหน้าก็ถือโล่ไป ข้างหลังก็ยิงโคบให้เพื่อนนะฮะ ตั้งไว้แล้วก็ยิงยิงเข้าไปนะฮะ ตรงถังขยะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็รอเพื่อนนะฮะ รอเพื่อนมาถึงปุ๊บ เข้าชาร์จไปพร้อมๆถือโล่ไปด้วย วางโล่ไป ถ้าเกิดมันขึ้นมายิงนะฮะ ข้ามกำแพงอู่ไปเลย นี่ฮะ ข้ามไปเลย ให้สนายยิงก่อนนะฮะ แล้วก็ลงมาเคลียร์อู่เรียบร้อย หลังจากเคลียร์อู่แล้วนะฮะ เราก็จะทำการยึดอู่ ทีม B ก็จะเข้ามาได้พอดีนะฮะ หลังจากทีม B เข้ามาแล้ว เราก็จะให้ทีม B นะฮะ คอยยิงโคบบ้านขาว ยิงโคบแล้วให้ทีม A บุกไปอย่างนี้นะฮะ บุกไป มันยิงเราก็ตั้งโล่ครับ แล้วก็ยิงสวนกับมันนะฮะ ให้ทีม B ยิงโคบทุกจุดทุกรู พอมาถึงเราก็ชาร์จเคลียร์บ้านขาวเลยนะฮะ เคลียร์ไป เคลียร์ไปเรื่อยๆนะฮะ จนเรียบร้อย เท่านี้ก็บุกสำเร็จนะฮะ หลังจากนั้นก็กระจายกันอยู่ ตามจุดต่างๆของบ้านขาวนะฮะ จะบอกเลยนะฮะ ทุกจุดที่บ้านขาวอยู่ บ้านสองชั้นนี่อยู่คนเดียวก็พอนะฮะ ไม่ต้องอยู่กันเยอะ เพราะแม่งชอบดิสเข้ามานะฮะ ไม่ต้องถือสไนเข้ามายิงด้วยนะฮะ ผีเยอะจังเลย จุดสำคัญที่ต้องอยู่ของบ้านขาวนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ จุดแรกนะฮะ ที่ต้องอยู่ต้องมีคนนะ คอยยิงโคบเพื่อนนะฮะ หินเกิดแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะ ยิงได้รอบทิศเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะสำหรับทีม A นะที่ต้องเฝ้ากัน ตรงนี้นะฮะ คอยยิงโคบเพื่อนนะฮะ แล้วก็ยิงโคบเพื่อน โดดขึ้นกำแพงก็ได้นะฮะ แล้วก็ยิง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 ทางโบสถ์ด้วยถ้าโบสถ์มานะฮะ